โจมตี เจอสุด
Ultimate. Bloodbath. An enemy has been. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been.
อ้าวแล้วครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นตัวใหม่นะ ชื่ออะไรนะ Bijan ปะ สดๆเลยนะ ตานี้มันตาที่2นะครับ หา test item อยู่นะ test item test rune อยู่นะครับ เลยโดนเวทว่ะ รอนะครับ punish แรงขึ้นเนาะแผ่นนี้นะ เดี๋ยวมาต้องตายแล้วอย่างนี้ นอกจากจะมี flick โอ้โหโดน stun อย่างนี้ไม่รอดว่ะ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ต้นเกมเนาะ ออกมาเป็นดาบจะฟาร์มไวขึ้นนะ เฮ้ย เขาลงมา gank ว่ะเราเลี้ยว มี ulti แล้วนะครับ มีแวนแล้วมีแวนแล้ว ยกโหเขาล้างนะ สวยอลิสยังไง ได้อลิสนะ ulti เลยนะครับ ปุ้ม ulti เราสามารถปล่อยได้นะ ไม่ต้องรอชนก็ได้นะครับ ปุ๊บดักไปยกสวย ยกสวย ยกสอง เรียบร้อย punish ลาดไปดิ กลับไปฟาร์มต่อเนาะ มังกรเกิดพอดีนะครับ เอามังกรให้เพื่อนด้วยนะ ลอง test เล่นเป็นหลายตำแหน่งอยู่นะ แต่ว่าป่านี่น่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับ ตีไปครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยเรียวมะ ยังไงต้องชนหน่อยละ แว้นมาแล้ว ปล่อย ทุบ โอ้โห ทุบดักไม่โดนนะ เขาไปอีกทางหนึ่ง งั้นโดนยกน่าจะตายนะ เฮ้ย ให้เขาห้าวจังอะ ดาร์กได้นะ ตุ่ม ยกค่อนข้างแรงอยู่นะเนี่ย ยังไงเราเนี่ย โอ้โห เขาไปทางนู้นว่ะ ถือว่าได้อยู่
ถอยก่อน
มาแล้วเพื่อนโอซิเนียลขี่มาด้วย เรียบร้อยดิ ตุ้มชนสอง โอ้โห โดนเด็กแว้นไปดิ แล้วผมแว้นสุดด้วย ฟาร์มต่อนะครับ
ระวังพุ่มไม้
มันเอ้ยอลิสกลางนะครับ มาดักได้นะเขาน่าจะลงมาช่วยเพื่อนนะ เรียบร้อยทุบเรียบร้อยโดนยกโอ้โหยกแรงมากอะ ชุดเดียวหายเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่นะครับตัวนี้ มีทั้งถึกมีทั้งแบบความแรงเนาะ เร็วด้วยนะ อันติเนี่ยแบบเราอยู่ไหนก็แบบไปเติมได้นะครับ เหมือนจะมีประเด็นเอ้ยเราเลี้ยวอยู่ป้อมลึกไปนะไปช่วยล่างเหรอ เลี้ยวโอ้โห ยังขับไม่เซียนนะ โอ้จะตายว่ะ ยังขับไม่ค่อยเซียนครับถ้าขับเซียนน่าจะแบบอ้อมไปชนได้นะ มันเลี้ยวค่อนข้างยากนะครับ ถ้าแบบมันแรงแล้วอะถ้าแบบมันขี่แรงแล้วมันเลี้ยวยากนะ แบบมันจะหนืดอะ ไม่หนืดดิ เหมือนแบบ คอมันหักยากอะพูดอย่างนี้ดีกว่า ร่างแหลมออกมานอกป้อมมานะอย่างนี้ต้องโดนชนหน่อย มาแล้วเพื่อนปูมชนสอง ทุบดักโอ้โหเขาอันตีว่ะ อันตีฟิกเกอร์ไปเลยนะเมื่อกี้ เราเรียกมานะถอยก่อนนะครับเลือดจะหมดนะทุบออกไปเลยนะ ว้าวกลับเลยเนาะ มาแล้ว กลางป้อมแตกพอดีเรียบร้อยดิเอาเลี้ยวมาอย่างนี้ เลี้ยวมาเพื่อนผมมาแล้วแหวนจัดเรียบร้อยดิอย่างนี้แข็งก็ตายเพื่อน เสียแข็งฟรีด้วยเนาะ เรียบร้อยนะอย่างนี้ กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เคลียร์กลางเนาะเรามี ulti นะครับไปเติมได้ไวนะ ไปแล้วล่างอ้อมหลังไปนะ ยังไงโอ้โหเลี้ยวกตีโว้ยกับชน ปุ้มเดี๋ยวสู่ตายไหมเนี่ยสวยต่อได้นะ เรียบร้อยหายหมด แม่งสุดว่ะตัวนี้ ผมว่ามีแบนแบบแบนทุกตาเลยปะเนี่ยตัวเนี้ย บัตโดนว่ะ ฟาร์มค่อนข้างไวเลยนะ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
แบบ ฟาร์มปกตินะครับไม่ได้ไวมากแต่แบบไม่ได้ช้านะ ได้แบบแดงก็โหดอยู่นะ เดี๋ยวมาอยู่กลางนะ อย่างนี้ต้องแหวน มาแล้ว อุ้ย หูชนหลาม โอ้กด skill ผิดผมน่าจะกด2ก่อนเนาะ ไม่เป็นไรครับได้อยู่ สวยอยู่ พอชนแล้วต้องกด2นะครับถ้ากด1มันจะพุ่งเลยไปเนาะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้เคลียร์คลิปไวอยู่เนี่ย ทุบไปครับ ถ้าหนึ่งก็พยายามใช้แบบเดินถอยมาแล้วค่อยทุบไปเนาะ ได้ป้อมครับ มีอันตีแล้วเนาะ มาแล้วเพื่อน โอ้ยังดีด เรียบร้อยบัสยังไงยังไงอันติไอ้ทุบดักยกดักเรียบร้อย
I was born to do more than just dance.
โอ้โคตรโหดโหดจัด แบนครับแบนตัวนี้แบน ถ้าไปคอมโบกับตัวอื่นนี่น่าจะโหดมากนะ ทุบครับ ตีไปให้เพื่อนเนาะ เรามีบัฟฟ้าแล้วนะครับ ไอ้เหลี่ยมหมามันห้าวจังอะ มาแล้วปล่อยปลาโอ้โห ตัวอะไรไม่รู้นะ ได้อยู่นะครับ ตีไปครับป้อมได้บนนะ ยังไงกลางเหมือนจะจบได้เปล่า
Then the hard work is worth it.
ผมรู้ไม่รู้รู้สึกว่าแบบแผ่นใหม่มันเดินแปลกๆไงไม่รู้นะเดินแหลกๆอะ ได้นะสวยให้เพื่อนไปครับ กลับบ้านดีกว่านะครับเรามาเติมไว้เนาะไม่ต้องไปแบบ อยู่นะ ไม่ต้องฝืนอยู่นะครับเราเติมไวเนาะ มาแล้วเพื่อน เหมือนตรงกลางยังมีประเด็น แล้วดูดิตอนแบบอันติก็จะหมดอย่างไวอะ ปูตูมชนสอง นี่นะครับใช้ท่าสองไปเลยนะกวาดหมด ยกโดนด้วย แต่เขาเข้าบ่อทันวะ ป้อมได้นะ สวย จบครับ จบโคตรไว MVP ด้วยดูทรงนะโหดเกิน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ